บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้เราพบกันประจำวันศุกร์ที่ 19 เดือนพฤษภาคม ปีคศ 2017 นะครับในหัวข้อสอนลูกหลาน และพระวจนะของพระเจ้าที่ศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 78 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 78 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ประชากรของข้าพเจ้าเอ๋ยจงเงี่ยหูฟังคำสอนของข้าพเจ้า เอียงหูของท่านทั้งหลายฟังถ้อยคำจากปากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะอ้าปากกล่าวคำอุปมา ข้าพเจ้าจะกล่าวคำลับลึกของโบราณกาล ถึงสิ่งที่เราทั้งหลายได้ยินได้ทราบที่บรรพบุรุษของเรา ได้บอกเรา เราจะไม่ซ่อนไว้จากลูกหลานของเขา แต่จะบอกแก่ชาติพันธุ์ที่กำลังเกิดมา ถึงพระราชกิจอันควรสรรเสริญของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระองค์ และการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำ เพราะพระองค์ทรงสถาปนากฎเกณฑ์ไว้ในยาโคบและทรงแต่งตั้งกฎหมายไว้ในอิสราเอลซึ่งพระองค์ทรงบัญชาแก่บรรพบุรุษของเรา ว่าให้แจ้งเรื่องราวเหล่านั้นแก่ลูกหลานของเขา เพื่อชาติพันธุ์รุ่นต่อไป จะทราบเรื่องคือลูกหลานที่จะเกิดมาและที่จะลุกขึ้นบอกลูกหลานของเขา เพื่อเขาจะตั้งความหวังของเขาไว้ในพระเจ้าและไม่ลืมพระราชกิจของพระเจ้า แต่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ และเพื่อเขาจะไม่ได้เหมือนบรรพบุรุษของเขา คือชาติพันธุ์ที่ดื้อดึงและมักกบฏ ชาติพันธุ์ที่จิตใจไม่มั่นคง ผู้ซึ่งจิตวิญญาณของเขาไม่มั่นคงต่อพระเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 78 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับเป็นถ้อยคำเรื่องราวที่จะนำมาสามัคคีธรรมร่วมกันนะครับผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อสอนลูกหลาน คุณผู้ฟังครับในเว็บไซต์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกหลายเว็บนะครับมีประโยคที่ว่า จงเตรียมลูกให้พร้อมเดินบนหนทางไม่ใช่เตรียมหนทางพร้อมเดินสำหรับลูก คุณผู้ฟังครับ แทนที่จะเตรียมทางที่ไร้อุปสรรคให้เด็กๆเราควรจะเตรียมพวกเขาให้รับมือกับความยากลำบากบนเส้นทางข้างหน้า นะครับผู้เขียนพระธรรมสดุดีบันทึกไว้ว่า จะบอกแก่ชาติพันธุ์ที่กำลังเกิดมาถึงพระราชกิจอันควรสรรเสริญของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระองค์และการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำเพราะพระองค์ทรงสถาปนากฎเกณฑ์ไว้ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาแก่บรรพบุรุษของเราว่าให้แจ้งเรื่องราวเหล่านั้นแก่ลูกหลานของเขา เพื่อชาติพันธุ์รุ่นต่อไปจะลุกขึ้นบอกลูกหลานของเขา คุณผู้ฟังครับเป้าหมายก็เพื่อ เขาจะตั้งความหวังของเขาไว้ในพระเจ้าและไม่ลืมพระราชกิจของพระเจ้าแต่รักษาพระบัญญัติของพระองค์ คุณผู้ฟังครับลองคิดถึงบุคคลที่คำพูดหรือว่าการใช้ชีวิตของเขามีอิทธิพลต่อเราในฝ่ายจิตวิญญาณ ทำให้เราสนใจและก็อยากติดตามพระเยซูเหมือนอย่างเขา นะครับเรามีสิทธิพิเศษและหน้าที่ยิ่งใหญ่ในการแบ่งปันพระคำและแผนการของพระเจ้าในชีวิตเราแก่คนรุ่นต่อๆไป เราต้องการให้พวกเขาเตรียมตัวให้พร้อมเผชิญกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยพระกำลังของพระเจ้า พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ เราแสวงหาพระปัญญาและการทรงนำจากพระองค์เพื่อสอนลูกหลานที่เรารักให้ดำเนินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมงานมานาสัญจรจังหวัดสระบุรี บรรยากาศภายในงานพบกับเหล่าทีมงานมาสร้างสีสันกับกิจกรรมดีๆและสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆมากมายของทางภารกิจมานาประจำวันนอกจากนั้นจะได้พบกับผู้อำนวยการภารกิจมานาประจำวันประเทศไทยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์เตรียมพระพรมาแบ่งปันผ่านพระวจนะและถ้อยคำแห่งการหนุนใจงานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีถนนพิชัยนรงค์สงครามตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีวันเสาร์ที่3เดือนมิถุนายนคริสตศักราช 2017 นี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา สนใจเข้าร่วมงานสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 ย้ำ 02 718 5166-7 แล้วพบกันนะครับงานมานาสัญจรที่คริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีจังหวัดสระบุรี คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม นะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้โดยตรงนะครับรวมไปถึง สนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันนะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของรายการที่รับฟังนะครับในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจต้องการอยากจะนำไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเปิดเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆ ก็แจ้งความประสงค์ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับ ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า จงพูดและลงมือทำเพื่อเตรียมลูกหลานให้พร้อมติดตามพระเจ้าไปบนหนทางข้างหน้าและทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงาน ต้องลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู ของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข